ประเด็นแรกวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันก็คือสถานการณ์ของอิสราเอลในเวลานี้ก็โจมตีทางอากาศถล่มเป้าหมายกลุ่มฮามาสในเขตฉนวนกาซาอย่างหนักหน่วงครับก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกกว่า ห้าสิบห้า คนนะครับหลังจากที่เพิ่งประกาศยกระดับปฏิบัติการก่อนที่จะมีการเปิดฉากบุกภาคพื้นดินตามแผนนะครับ โดยเครื่องบินรบอิสราเอลทิ้งระเบิดถล่มเขตฉนวนกาซาอีกระลอกหนึ่งนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าสิบห้า คนและก็มีผู้บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนไม่ต่ำกว่า สามสิบ หลังได้รับความเสียหายจากการโจมตีในครั้งนี้นะครับซึ่งการโจมตีนี้มีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่พลเรือตรีดาเนียลฮาการีโฆษกกองทัพอิสราเอลออกมาแถลงว่าจะมีการยกระดับปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะเพิ่มแรงกดดันให้กับกลุ่มฮามาสและลดความเสี่ยงต่อกองกำลังทหารก่อนที่จะมีการเปิดฉากบุกภาคพื้นดินและก็เตือนให้ประชาชนทางตอนเหนือของเขตฉนวนกาซากว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับเร่งอพยพลงใต้เพื่อความปลอดภัยในเวลานี้ขณะที่ผู้บัญชาการทหารระดับสูงของอิสราเอลก็เดินทางนะครับไปตรวจเยี่ยมหน่วยทหารแนวหน้านี่แหละครับที่บริเวณชายแดนกาซาและก็ส่งสัญญาณให้เหล่าทหารนั้นเตรียมพร้อมรุกคืบภาคพื้นดินเข้าสู่เขตฉนวนกาซาซึ่งอย่างไรก็ตามมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการบุกภาคพื้นดินนั้นถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับทหารอิสราเอลเนื่องจากว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับระเบิดของกลุ่มฮามาสและอุโมงค์ใต้ดินเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีชีวิตตัวประกันอีกราวๆ สองร้อย คนที่อยู่ในมือของกลุ่มฮามาสเป็นอีกปัจจัยสำคัญด้วย ส่วนด้านของสหประชาชาตินะครับก็ระบุว่าประชาชนในกาซามากกว่าครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด สองล้านสามแสน คนตอนนี้กลายเป็นผู้พลัดถิ่นแต่เชื่อกันว่ามีพลเรือนหลายแสนคนที่ยังคงอยู่ภายในและก็รอบๆเมืองกาซาซิตี้ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเขตฉนวนกาซาเนื่องจากไม่เต็มใจหรือว่าไม่สามารถที่จะอพยพลงใต้ไปได้ครับ
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมขบวนรถบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมชุดแรก ยี่สิบ คันก็เดินทางมาถึงคลังเก็บสินค้าที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของเขตฉนวนกาซาเรียบร้อยแล้วค่ะโดยหลังจากนี้สภาเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์ก็จะเป็นผู้รับแล้วก็แจกจ่ายความช่วยเหลือเหล่านี้ให้กับประชาชนในพื้นที่ส่วนการประชุมที่อียิปต์นะคะเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นก็ไร้ข้อตกลงใดๆที่จะนำไปสู่การยุติการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสได้เนื่องจากว่าตัวแทนชาติตะวันตกก็ต้องการให้มีการประณามว่ากลุ่มฮามาสเป็นฝ่ายทำให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงแต่ว่าผู้นำชาติอาหรับไม่เห็นด้วยค่ะ
นี่ก็คือการสู้รบอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นตามลำดับนะครับก็คืออิสราเอลที่กำลังโจมตีตอบโต้กับกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนซึ่งเป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮามาสโดยกองทัพอิสราเอลเตือนนะครับว่าการที่กลุ่มเฮสบอลเลาะห์โจมตีข้ามพรมแดนมานั้นทำให้เพิ่มความกังวลว่าความขัดแย้งจะลุกลามบานปลายและก็อาจจะไปดึงให้เลบานอนเข้าสู่สงครามด้วย ขณะที่กลุ่มเฮสบอลเลาะห์ก็ออกมาเตือนเช่นกันนะครับว่าทางกลุ่มอาจจะยกระดับความเกี่ยวข้องในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสและอิสราเอลจะต้องชดใช้อย่างสาสมหากเริ่มปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในเขตฉนวนกาซาครับ
อืมซึ่งจากที่ดูแนวโน้มแล้วนะคะ ตอนนี้ความรุนแรงที่ตะวันออกกลางก็ส่อเค้าที่จะบานปลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงเลย
และก็ยิ่งเฉพาะว่าเขากำลังจะมีการโจมตีภาคพื้นดินครับน้องโยซึ่งเวลาที่ผ่านไปทุกวินาทีทุกวันเนี่ยญาติของผู้ที่ถูกจับกุมเป็นตัวประกันเนี่ยตอนนี้ก็ใจหายเหมือนกันนะทางการไทยก็ต้องรีบช่วยออกมาเพราะว่าการเดินทางเข้าไปโดยการเดินเท้าของทหารเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางบกเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงไปสู่เรื่องของการสังหารตัวประกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะครับ
อืม ใช่ค่ะ